ส่วนวันนี้เนี่ยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเวลาประมาณสักหกโมงครึ่งค่ะ มีความวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะที่ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติแจ้งวัฒนะค่ะที่บริเวณลานอเนกประสงค์ชั้นสอง มีภาพของพนักงานรักษาความปลอดภัยค่ะจำนวนประมาณ สองร้อยสามสิบสี่ คนเนี่ยค่ะ เขาไปรวมตัวกันนะคะ คือพนักงานกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่หมดสัญญาจ้างนะคะ เขาก็เลยไปรวมตัวกันเพื่อจะไปเรียกร้อง แล้วก็ไปขอความชัดเจนด้วยเรื่องของเงินสะสม แล้วก็เงินชดเชยที่จะต้องได้รับนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็มีค่าแรงที่ยังคงไม่ได้จ่ายให้กับพนักงาน เฉลี่ยแล้วประมาณคนละ สองหมื่น บาทต่อคนค่ะ ก็ทั้งหมดรวมๆแล้วประมาณกว่า ห้า ล้านบาทเลยนะคะ พวกเขาเหล่านี้หมดสัญญาจ้างไปเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมาค่ะ เรื่องนี้ก็เลยไปร้องเรียนนะคะ อยากจะไปรับทราบข้อเท็จจริงอย่างไรจากทางบริษัท ซึ่งทางด้านของผู้บริหารบริษัทรักษาความปลอดภัย อาร์ จี เอช นะคะ นางออนประภา อาภาวัชรนนท์ค่ะ ก็บอกว่าการที่พนักงานทุกคนมารวมตัวกันวันนี้ไม่ได้เป็นการประท้วงนะคะ แต่ว่าทางบริษัทเนี่ยเรียกให้มาเองแหละ ก็จะมาชี้แจงเรื่องของเงินสะสมนะคะ แล้วก็เงินชดเชย ค่าแรงที่ยังไม่ได้จ่ายให้กับพนักงานนะคะ คือทางบริษัทเนี่ยเขาก็ยืนยันนะว่าจะทยอยจ่ายให้ครบทั้งหมดนะคะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึง หนึ่ง มิถุนายนนะคะ ก็ยืนยันกับพนักงานทุกคนไปว่าไม่เบี้ยวจ่ายแน่นอนนะคะ ตลอดการทำธุรกิจที่ผ่านมาทางบริษัทไม่เคยมีประวัติค่ะ เรื่องของการค้างจ่ายค่าแรง ทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นการหมดสัญญาจ้างนะคะ ก็มีพนักงาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกที่จะกลับบ้านไปก่อนนะคะ ช่วงนี้หางานใหม่ก็อาจจะหายาก ส่วนอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไปสมัครงานกับบริษัทใหม่ที่มาประมูลได้ค่ะก็ทางบริษัทยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าไม่ใช่การเลิกจ้างเนื่องจากพิษโควิดหรือว่าอะไรแต่อย่างใด เป็นการหมดสัญญาจ้างตามที่มีการทำสัญญาไว้แล้วก่อนหน้านี้นะคะ ขณะที่ไปสอบถามค่ะ หนึ่งในพนักงานรักษาความปลอดภัย พี่เขาก็มาเอ่อร่วมในการชุมนุมด้วยนะคะ เมื่อช่วงเช้านี้ก็คือพี่วีระคำมีค่ะ อายุ ห้าสิบสอง ปีนะคะ ก็เปิดเผยว่าตอนนี้เนี่ยก็คือไปทำสัญญากับทางบริษัทใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ จะเริ่มงานในวันนี้เลย สาเหตุที่ไปทำงานกับบริษัทใหม่ที่ประมูลได้ เพราะว่าแกก็บอกว่าไม่อยากจะหางานใหม่ เพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ยังประกอบกับโควิด สิบเก้า ด้วย งานก็หายากก็เลยไม่ตัดสินใจที่จะกลับบ้านนะคะ ยังคงทำงานต่อไป วันนี้เนี่ยที่มาคือมาลงทะเบียนค่ะ รับเงินในส่วนที่เหลือ ซึ่งนายจ้างก็รับปากนะคะ ว่าจะจ่ายเงินงวดสุดท้ายให้ทั้งหมดในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนแน่นอน พอได้รับฟังจากนายจ้างแบบนี้แล้วก็บอกว่ารู้สึกสบายใจขึ้นมาเหมือนกันค่ะ อ่ะ มีภาพความวุ่นวายเมื่อช่วงเช้าสักนิดนึงนะคะ ให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ อืม เนี่ยค่ะก็จริงๆเนี่ยมีปัญหากันนิดหน่อยนะคะเรื่องของการแซงคิวสำหรับกลุ่มคนที่เข้ามาร่วมชุมนุมนะคะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็มา ห้ามเอาไว้ได้นะคะ